ครับพวกเราเป็นตัวแทนมาจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่นะครับอาจารย์ที่ปรึกษานายณัฐวุฒิ
สวัสดีค่ะ
ส้มสั้นครับสวัสดีครับกับผมนายธนาวุฒิอารีรัตน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจกัลยาสุตเสนค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาถ่ายทอดนะครับเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ของโลกนะครับเพื่อส่งเข้าประกวดของโครงงาน พี พี เอส สานฝันคนพันสีวิทยาศาสตร์นะครับที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับก็คือนิโคลาเทสลานะครับ
คนพันปี นิโคลาเทสลาค่ะ ประวัติของเขาเป็นมายังไงคะ
นิโคลาเทสลานะครับเป็นชาวเซอร์เบียเกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับและถึงแก่กรรมด้วยวัย แปดสิบหก ปีนะครับเขายังเป็นนักฟิสิกส์นะครับนักประดิษฐ์และวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเป็นนักวิศวกรไฟฟ้านะครับและอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับคือเป็นนักทำนายอนาคตนะครับของชาวเซอร์เบียลูกครึ่งอเมริกันครับและผลงานเด่นนะครับของนิโคลาเทสลานะครับมีอะไรบ้างครับ
ก็ผลงานเด่นของเขานะคะหนึ่งเขาเป็นผู้ประดิษฐ์ขดลวดเทสลานะคะค้นพบวิธีการเปลี่ยนสนามแม่เหล็กนะคะ กลายเป็นสนามไฟฟ้าค่ะ จึงเป็นที่มาของหน่วยวัดสนามเทสลาค่ะ ขดลวดเทสลานะคะ เป็นหม้อแปลงที่อาศัยหลักการเรโซแนนซ์ในวงจรไฟฟ้า โดยมีแกนเป็นอากาศ สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าระดับสูงอย่างน่าตกใจ เทสลาคอยล์ถูกสร้างขึ้นโดยนิโคลาเทสลาซึ่งเป็นนักฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ชาวโครเอเชีย เขาเคยได้ลองสร้างเทสลาคอยล์ขนาดยักษ์เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูง
ในวงการภาพยนตร์แล้วในวงการดนตรีก็นิยมนำเสียงที่เกินจากแรงดันไฟฟ้ามาใช้เพื่อประกอบเสียงที่สร้างความแปลกใหม่ไปอีก สอง รีโมทคอนโทรลคือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งใช้สำหรับควบคุมหรือการดำเนินของสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องจักรต่างๆโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราเช่นทีวีเครื่องเสียงหรือเครื่องเล่นวิดีโอจากระยะไกลโดยไม่ใช้สายไฟตัวสัญญาณ
รีโมทคอนโทรลเป็นการเรียกย่อมาจากรีโมทคอนโทรลเลอร์และสามารถเรียกย่อได้อีกเพียงรีโมท รีโมทคอนโทรลจะสามารถสั่งงานได้ต้องประกอบด้วยสองสิ่งนี้ก็คือ หนึ่ง รหัสเป็นระบบสัญญาณจะนำออกได้ต้องมีตัวเคลื่อนพานำออกไป สอง ตัวส่งสัญญาณตัวรับสัญญาณเพื่อถอดหรือรับรหัสที่ถูกส่งมาใช้ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ
และผลงานที่เด่นๆของเทลล่าสเกลเลอร์ในยุคนั้นที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมากก็คือการทดลองเกี่ยวกับคลื่นความถี่สูงและแรงดันไฟฟ้าสูงในนิวยอร์กและโคโลราโดสปริงสิทธิบัตรของอุปกรณ์และทฤษฎีที่ใช้ในการสร้างวิทยุสื่อสารการทดลองเอ็กซเรย์ของเขาเขายังเป็นผู้คิดค้นกำเนิดสัญญาณหลากหลายรูปแบบอีกด้วยซึ่งเป็นความพยายามในการส่งสัญญาณไร้สายข้ามทวีปแต่โชคร้ายที่โครงการไม่มีความสองคนก็ต้องขอขอบคุณและขอลาไปก่อนถ้ามีโอกาสหน้าเราหวังว่าจะได้เจอกันอีกบ๊ายบาย